ได้มาแล้วค่ะ อะไรนะ ใบตอง ก้านกล้วย ไม่รู้เรียกอะไร โอเค วันนี้ค่ะ ให้วาวาลองท
วันนี้อยากให้สเปโร่ทำค่ะ
ำค่ะ ทำกระทงใบตองค่ะ มาเดี๋ยวลองดูนะคะ พับเข้าไปค่ะ มันจะมีรอยอยู่แล้ว
นี่นะ
ค่ะ ไป อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวจะยิงแม็กค่ะ เริ่มพับ ลองงอพับเข้าไปใหม่ค่ะ จากนอนให้เป็นข้าวตั้ง อ่า แล้วก็อันข้างๆมาทับอยู่ข้างหลัง โอเค ใช่แล้ว เก่งมากค่ะ อ่า อันล่างให้นอน ใช่แล้ว เก่งมากค่ะ
อย่าทำแม่เจ็บเอง
ค่ะ เด็กน้อยค่ะ อยากลองเย็บเองค่ะ นั่นแหละค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นโคนค่ะ เริ่มเลย ลองดู ค่ะ อ่ะ เอามารวมกันค่ะ หมดทับรวมกันค่ะ ซ้อนทับกันปึ้งจะเป็นรูปกรวยค่ะ ไหนได้รูปกรวยยังโชว์หน่อยสิคะ โอ้ ใช่แล้ว
อันนี้จะทำที่ไหนหรอ ช่วย
ถ้วยค่ะ ถ้วยค่ะ ติดใจค่ะ อยากยิงแม็กตลอดเลยคราวนี้
คนนี้
โคนค่ะ โคนแบบอ้ากว้างหน่อย อ่ะ คราวนี้ก็ดันก้นค่ะ ใช่ ให้เขาป่องโผล่ขึ้นมา อ่ะ ดันเยอะๆหน่อย อ่า ไหนลองดูด้านหน้าสิคะ โผล่ขึ้นมาเป็นเกาะกลางน้ำแล้ว
ทำไมนี้คือตาทน
ค่ะ คนไทยเขาตั้งชื่อมาให้ว่าเป็นกระทง คือเป็นถ้วยเล็กๆ ที่ทำมาจากใบตอง สวยแล้วค่ะ ได้กระทงอันนี้แล้ว เดี๋ยวไว้ใส่ขนมกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การทำกระทงใบตองครั้งแรกในชีวิตของวาวา สนุกไหมคะ
สนุกอะทำอีก หนูชอบมากค่ะ หนูชอบมากค่ะ
ค่ะ
ทำอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะทำหลายๆแบบกันค่ะ